โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ใครเห็นกิบบี้ หรือว่าเพจที่ชื่อว่า เจ๊เปา and the Big Family อยู่ในนี้ก็ช่วยทักมาด้วยนะครับ อ่ะโอเค มีคนดูแล้วแปลว่ามาถูกทาง ตอนนี้ เดี๋ยวรอกิฟทักมาก่อน อุ้ยลืมถามกิฟเลยว่ากิฟจะใช้ชื่ออะไรทักอะ เปาเปา and the วันนี้เราไปช้อปปิ้งมา ซื้อของให้เจ๊เปาเพียบเลย ไป ที่ทากาชิมายะไปเจอ น้องอ่า อุ้ยเดี๋ยวกันนะ กิฟมายังกิฟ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  เขาจะใครเห็นทางบ้านกิฟทักเข้ามา ช่วยบอกวอดอด้วยนะครับ เพราะมันหาเขาเรียกว่าอะไรมัน อ่านดูยาก เอางี้ทุกคน อย่าเพิ่งเม้นนะ อย่าเพิ่งเม้นนะ ถ้ารักกัน หยุดแป๊บนึง ขอดูกิบบี้ หรือว่าครอบครัวเป่าเปา เม้นมาก่อนเลยเดี๋ยววูดดี้จะได้ทักต้อนรับ นะครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคนอย่าเพิ่งเม้นนะใจเย็นนะ เดี๋ยวค่อยให้เม้นแป๊บเดียว หยุดเม้นก่อน อ่ะหยุดทุกคนหยุด รักกันหยุดก่อน จะได้เห็นกิบบี้เม้น สวัสดีครับดีเจกิกิ โอเคกิบบี้อยู่ต้องเม้นอ่ะ ไม่งั้นไอ้ก็ทักไปไม่ได้ไง อ่า ถ้าใครเห็นกิบบี้หรือครอบครัวเป่าเปา เข้ามาเม้นแล้วช่วยบอกด้วยนะ ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยรออยู่ เข้ามายังเอ่ย มายัง อืม อ่าไอชาพี่วอดอ ดูให้วูดดี้ด้วยนะครับทุกคน ว่ากิบบี้และครอบครัวเป่ามาเป่าเป่ามาเม้นหรือเปล่า ถ้าเม้นแล้วช่วยพิมพ์หน่อยเพราะตอนนี้วูดดี้พยายามหาข้อความอยู่ อ่า มายังเอ่ย มายัง มาสิ มายังไฮวอดอไม่ใช่สิ พี่บี้หน้ากากซาลาเปา อะไรวะหน้ากากซาลาเปาแมสซิงเกอร์เหรอ จริงเหรอ ซาลาเปา เปา โอเคกิบบี้ ทักหน่อยดี โอ้โหคนเข้ามาเม้นเยอะมากเลยทุกคนอย่าเพิ่งเม้นนะครับเดี๋ยววูดดี้ขอให้ เอ่อ เป่าเป่า and the big family เดี๋ยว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  ยังไม่มานะครับพี่บอดาจากสนธยาสรุปว่ากิบบี้ไม่ได้ดูไลฟ์นี่เลยเหรอหรือยังไง อ่า พี่วอดอบอกให้หยุดเม้นก่อนหยุดเม้นก่อนทุกคน ขอหากิบบี้หรือว่าอ่า Facebook เป่าเป่า and the big family หน่อยน้องบี้มาหน่อยกลายเป็นไงบ้างคะ เออไม่หยุดกันเว้ยโอ้นี่มันพอเวลาแบบว่าทุกคนเม้นกันเยอะใช่ป่ะวอร์ดอไม่สามารถที่จะ หาชื่อกิฟบี้แล้วก็ชวนเข้ามาคุยเมื่อกี้กิฟยังไลฟ์อยู่บ้านอยู่เลย โอเคแป๊บหนึ่งนะกิฟไลฟ์ไอจีใช่ป่ะ แป๊บหนึ่งดีค่าจากกุ้งลูกปลา เรากำลังใช้เอของเล่นใหม่ของ Facebook ชื่อว่า Live with ซึ่งวูดดี้ก็สามารถจะชวนคนมาไลฟ์ด้วยได้เต็มไปหมดใช่ไหม แต่ว่า ต้องดูหน้าเขาก่อน ว่าเขามาคุยกับเราหรือเปล่าถ้าใครเห็นกิบบี้ น้องบี้มาหน่อยพี่วูดดี้รออยู่วันนี้คุณวูดดี้หล่อจังขอบคุณครับคุณชนาธิดา อากาศหนาวเย็นมากครับที่โตเกียวแป๊บนึงนะ ทุกคน ถ้าเกิดเห็นเพจของเป่าเป่า มาตอนนี้ ช่วยบอกด้วยเนาะ มาไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอรอ หยุดเม้นเดี๋ยวไม่หยุดเลย โอเค เขาเข้ามายังอ่ะทุกคนช่วยดูให้หน่อยนะ โอเคพี่วอดอกอ่ะบี้มา โอเค ชวนบี้เข้ามาละ inviting บี้รับด้วยเย้ โอเค นี่ฮาว เดี๋ยวกูคุยคนเดียวนานเลย เปิดเสียงกันฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินเปล่า อยู่ปิดไมค์เปล่าอ่ะไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ไม่ได้ยินเสียง ปิดไมค์ป่ะ ได้ยินไหมอ่ะ ได้ยินไหมครับ นี่เอา ทำไมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ได้ยินเสียงอะไรป่ะ ได้ยินป่ะ ได้ยินไหมได้ยินทำไมกูไม่ได้ยินมึงอ่ะ อะไรวะ เดี๋ยวต้องซื้อเครื่องใหม่นะ เชี่ย พูดใหม่พูดใหม่ ฮัลโหล อ้าวไปไหนอ่ะ เอาใหม่อินไว้ใหม่รอบ รับอีกทีนึงนะครับ รู้แล้วถ้าเกิดว่าฟังกันไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไร บี้รับด้วย เอาใหม่ บี้เราโทรไปใหม่นะ รับด้วยนะครับ Pick up please Pick up please ตอนนี้พอ Your guest สุดท้ายเอาใหม่บี้พี่จะพี่จะทักไปใหม่บี้นะ Invite B to broadcast Hello Hello รับด้วยครับ มันต้อง work ดีวะคืนนี้หนึ่งสองสาม connecting ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟังไงนะฟังไงนะฟังไงนะโอเคนะเราใบได้นะนี่นี่นี่แต่ไม่ฟังคลิปกูจะคุยรู้เรื่องไหมอ่ะอ่านปากกันแล้วกันโอเคโอเคเฮ้ยทำไมหน้าเหมือนผู้ชายแล้ววะวันเนี้ยมีผมแล้วเหรอไม่ได้เจอตั้งนานโอ้ยน่ารักอ่ะเปาเปาให้นี่นี่ฟังก่อนนะวันนี้ไปวันนี้ไปเดินนี่มาไปเดินหาซื้อพ็อปมาให้แล้วคิดว่าหัวน่าจะเข้านี่ใส่ได้ปะใส่ได้ใช่ไหมใส่ได้ปะกิ๊บอ้าววางสายโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะวางทำไมซื้อมงกุฎให้เป่าเป่าไม่ใช่เฮ้ไม่ได้ยินเหมือนเดิมไม่ได้ยินไม่รู้ทำไมอ่ะแต่อ่านปากกิฟเอานั่นใครอ่ะข้างๆพี่อ่ะอ๋อมันอาจจะเป็นมือถือแบบปิดลำโพงไว้เปล่าคือตอนนี้อยู่ได้ยินไอใช่ป่ะตอนนี้เราไม่ได้ยินกิฟกับบี้เลยอ่ะขอบอกไม่ซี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 ไม่โอ้เดี๋ยวไม่ซีไม่ซีอ่ะคืออย่างนี้นะอ่าอ๋อให้ดูก่อนนี่นี่ I got these hey อันนี้ใช่ป่ะหาทั้งห้างเลยวันนี้ไปอีเซตันมามันเข้ากับไอเนี้ยแล้วมะแล้วมะเป่าเป่าชอบเปล่าเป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 ่าชอบไหมคะโอเคขอบคุณค่ะอ่าดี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 กิบอยู่ได้กี่ไหนใช่ป่ะยุดน่ารักมั้ยน่ารักนะแต่มันต้องใส่มันต้องใส่อย่างเงี้ยเขาบอกว่าสำหรับสำหรับสิบสองเดือนได้ป่าวะได้อีกสองเดือนรอก่อนไม่ใช่แค่นั้นแป๊บนึงอยากโชว์ของทีนี้เว้ยแล้วก็ไปอีเซตันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไมที่นี่แบบคนบ้าอะไรซื้อแบบของแพงให้กับเด็กวะชาแนลกุชชี่พาด้าโน่นนี่นั่นปรากฏเว้ย อะไรนะให้ดูนี่ก่อนไม่รู้ว่ากูบ้าหรือเปล่านะแต่กูบ้าแน่นอนเลยนะ ให้ดูชุดนิดนึง เอาไว้ใส่ออกงานเอาไว้ใส่ออก ฮะ พูดอะไรเบอร์เบอร์ เบอร์ เบอร์เลย มีอะไรเขียนไหมอ่ะ ขอดูขอดูเปิดเลย อ่าอ่าโอเค เดี๋ยวถอยก่อนนิดนึง อ่ะ เตรียมตัว เราก็ imagine ว่าเขาจะใส่ได้นะ เอาไว้ออกเวลาไปแบบ ไปเก็บแชร์ไง แล้วรักไหม เดี๋ยวเราดูเทียบเออ เอาไว้ผมยาวอีกนิดนึงนะผมยาวอีกนิดนึงนะ แล้วสามารถใส่ได้ ครบหนึ่งขวบพอดีวันเกิดเอาไว้ใส่เป็นชุดวันเกิดไง ขอบคุณค่ะ โอเค อะไรนะอะไรนะ ฮะ what ขอบคุณค่ะขอกิฟขอด้วยขอตังค์ อะไรนะขอตังค์ใครขอตังค์ ขอตังค์กู <laughs> ไอ เฮ้ยเล่นใบ้คำอ่ะอะไรนะยังไงนะพูดมาดิ เป่าเป่า ขอขอ ขอชุด ก็นี่ซื้อให้ไง นี่เขียนใส่กระดาษได้ป่าวะฟังไม่รู้เรื่องเลย อายุ ขอ ขออะไรวะขอ ขอบคุณค่ะ เอาบอกขอบคุณค่ะขอนะคะอ๋อได้ได้ได้โอเค แต่ว่า ไอเนี้ยไอเนี้ยมันใส่ได้ใช่ป่ะไซส์อะ ใส่ได้ใช่ไหม โอเค เราจะให้ใส่กับชุดนี้ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่เราไม่ได้เห็นกันสองอาทิตย์หน้าเปลี่ยนไปเลยอ่ะ ไม่ได้ไปลาเป่าๆก่อนไปอเมริกาขอโทษที มันยุ่งมากเลย เฮ้ย กิฟซื้อที่ให้กิฟกับบี้ด้วยรู้ว่าชอบ นี่ อยู่จำได้ป่ะไอ้ยืมอยู่ไปอ่ะแล้วไอ้ก็แบบ ไอ้ไปตามหาเว้ยไปที่เซเว่นก็ไม่มีขาย ไปที่ ร้านอะไรวะ ร้านร้านของเครื่องสำอางก็ไม่มีขายมันขายที่บิ๊กแคมเมล่า มีแบบมีแบบของผู้ชายให้บี้ใช่ป่ะ แล้วก็มีแต่ไอ้ไม่เข้าใจว่า for lady มันคืออะไรวะ ใช่ไหมถูกป่ะถูกป่ะถูกป่ะ แต่อันนี้ของบี้ใช่ไหม เอาไว้กันหน้าจะได้เป็นเป๊กผลิตโชคอ่ะเห็นไหม เอาเป้า ทำไมหน้ากลมเหมือนวะเฮ้ยยุงกัดเหรอฝั่งขวา ฮะ กูฟังไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ความฉลาดกำลังจะเกิดขึ้น เดี๋ยวจะเปิด ไลฟ์แล้วจะได้ฟังว่ากิฟพูดว่าอะไรแป๊บนึงนะใจเย็น เดี๋ยวเปิดไลฟ์อีกอันนึงจะได้ฟังอ่ะอ่ะอ่าน อะไรวะ มันกลับไม่เห็นไม่เห็น มันกลับหัว ชาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยความฉลาดมาเยอะ ทำไมไลฟ์วันนี้มันไม่สามารถที่จะคุยได้วะ แบตหมด อ่ะอ่าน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  เอาอ่านใหม่ดิอ่ะพิมพ์มา สนุกดี บี้กลับเมื่อไหร่อ่ะ อีกสองวัน วันที่สอง สองพฤษภา สองพฤษภาหลังวันแรงงานหนึ่งวันเฮ้ยกูเก่งมาเล่นเกมโชว์เออ และและอะไรอีกและอะไรอีกเฮ้ยแล้วตกลงมาซิงเกอร์มันคืออะไรวะอ่านข่าวเต็มเลยมันคือยังไงอ่ะ ทำไมทำหน้าเอ๋อ อ๋อไม่ไม่รู้เรื่องเออมีแต่คนบอกว่า เออ อ๋อไม่รู้เรื่อง อ๋อโอเค จบเปลี่ยนเรื่องอ่า กลับมาที่สองเนาะ พิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ว่าอะไรนะ ไอกลับมาไหน ไอกลับมาไหน วันจันทร์วันที่หนึ่ง สวีกับแฟน อ๋อไปโคเชล่าเหรอ อะไรวะ อะไรวะเฮ้ยมันมี อี ดี ซี ที่ญี่ปุ่นน่ะวันอาทิตย์เนี้ย Electric Daisy Carnival อ่ะ เออมันเพิ่งมีที่ญี่ปุ่นแล้วเราจะไป แต่ปีหน้าปีหน้าจองจองจอง จองโคเชล่าแล้วนะแต่ไม่รู้จะเอาเปล่าๆไปด้วยป่ะอเมริกา เอาไปด้วยเนาะ โอเคโอเค เออ ทำไม่รู้เรื่อง เปล่าๆคะ เดี๋ยวกลับถึงกรุงเทพด้วยเดี๋ยวจะเอาไปให้นะคะ เฮ้ยที่นี่ของเด็กเยอะมากว่ะไอ้เรื่องร้านเสื้อผ้าอย่างเงี้ยดูมันทั้งชั้นเลยอ่ะ มันทั้งชั้นเลยช็อปได้ทั้งวันเลยอ่ะ นี่นี่ผมผมผมใหม่นี่ไปโกกมาเมื่อไหร่กิฟอาทิตย์ที่แล้วเหรอ กิฟไปตัดมาเมื่อไหร่วะ อาทิตย์ที่แล้วสวยนะ แล้วจะทำสีอีกป่ะเหมือนทำมาลาเบลเด้นเลยอ่ะ อุ้ย เป็นไรอะทำไมร้องไห้อะอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ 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 หมดง่วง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 ไปนอนไปนอน กูฟังไม่รู้เรื่อง โอเค สัญญาแย่มากวันนี้ love you love you bye bye good night good night ถือว่าผ่าน love you นี่มันหมาทุกดิ